หวงหนักมาก บอย พีชเมกเกอร์ ทำอมยิ้มทั้งโซเชียล ประกาศให้โลกรู้ผมหึงภรรยามาก พบสามีหนึ่งอัตราที่ขึ้นชื่อว่าหวงภรรยาหนักมากสำหรับบอย พีชเมกเกอร์ หลังจากที่ภรรยาสาวเจี๊ยบพิจิตราสิริเวชพันธ์ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์รูปผ่านอินสตาแกรมในลุคสบายๆ โดยสาวเจี๊ยบสวมเสื้อแขนยาวแอบเอวลอยนิดๆ match กับกางเกงยีนขายาวและรองเท้าผ้าใบ พร้อมสะพายกระเป๋า ก็มีแฟนๆมากระหน่ำกดไลค์กันมากมาย เพจดังนำไปแชร์กันกระจาย ด้านคุณสามีบอย พีชเมกเกอร์ก็แอบมาแซวเบาๆ เสื้อตัวนี้อยู่ไหนผมจะเอาไปเผาทิ้ง BJ Love ก็ภรรยาสวยขนาดนี้รู้แหละว่าหวง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาที่น่ารักมากจริงๆ สำหรับนักร้องหนุ่มบอย พีชเมกเกอร์และนางเอกสาวเจี๊ยบพิจิตรา ที่ก่อนหน้านี้ทางด้านนักร้องหนุ่มก็หึงหวงภรรยาแซวแบบน่ารักน่ารักผ่านโซเชียลกันอยู่บ่อยๆ และงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆถึงกับต้องอมยิ้มตามอีกแล้ว เพราะนักร้องหนุ่มของเราชัดเจนในความหวงภรรยามากจริงๆ